โอ้ยงามหลายพี่น้องพุ่นน่ะ ย่ำยาง โอ้ยงามแต่ว่า ทั้งงามทั้งเป็นแนวกินพุ่น สวัสดีครับผมพบพ้อกันอีกแล้วเนาะครับเนาะครับช่องอีสานบ้านท่าเสา มื้อนี้ก็บ่ได้ไปหาตกปลาดอกครับมื้อนี้ หลังเลิกงานก็สิพาพี่น้องมาหาเก็บดอกแคป่านี่แหละครับพอได้ไป ใส่หนึ่งปลา ผัดใส่หมูครับผม ไปครับ เบิ่งวิวบรรยากาศบ้านเพิ่นครับผม ผ่อนคลายครับ บรรยากาศยามแลงครับผม พุ่นมีภูเขาล้อมรอบเป็นขอบคานนะครับเขตอีสานบ้านท่าเสาอยู่ เข้าไปหันก็เป็นในเมืองนะครับเนี่ย นี่ก็เป็นคลองน้ำไหลมาแตะไกลอยู่ครับ พุ่นละครับสิไหลลงไปทางพุ่นละครับผมลงไปพูนลงไปทางเมืองอุนซานพุ่นละครับทะเลพุ่นละครับ นี่ครับผมดอกแคป่า นี่ครับเกาหลีเพิ่นกินกันครับครับเนี่ยเกาหลี เห็นเพิ่นเขาเจ้าลงใน YouTube ครับซุ่มชาวเขาเพิ่นก็คลุกใส่หยังบ่กินครับเนี่ยสดๆกันนะครับ ขากล้องก็บ่ได้มานำครับผม โอ้ยงามหลาย อันนี้ก็บ่ดอกครับ อ่อนๆตุ่มๆ โอ้ยงามหลายพี่น้องพุ่นน่ะ ต้นเดียวนี่ก็เหลือเฟือแล้วถุงบักใหญ่แล้วครับเนี่ย ย่ำยาง โอ้ยเห็นเราอุดอีกแล้วต้นนี้ครับบานหลายโพด บานบ่ครับต้นบานนะ ปัญหามันหลายครับซุ่มดอกบานเนี่ย เพราะว่าจักแมงจักหมดแล้วครับก็ไปกินไปสิยำแล้วก็สิขิวกลุ่มอีกแล้ว <laughs> จากแซ่บๆก็สิบ่แซ่บเด้นะเนาะครับ ตุ้มๆตุ้มๆ ตุ้มๆเลยครับเนี่ย ตัวนี้สิบานอยู่อาทิตย์หน้าเนี่ย อาทิตย์หน้าคือสิโคบแล้วครับเนี่ย ผู้ใดบ่มาเก็บก็ ผู้ใดบ่มาเก็บก็เสียดายแล้วครับนี่ค่าเฮ็ดโอหลาย <laughs> ปีละเที่ย ก็สิได้กินแต่ดอกอันบานมันแหล้วครับ ผู้เพิ่นงานหลายๆผู้เพิ่นคิดอยาก ค่าเฮ็ดแต่เวียกแต่งานหลาย เดี๋ยวย่างไปเบิ่งหลายๆต้นครับผม ต้นใดเป็นตาแซ่บ โอ้ยต้นนี้โกบแล้วนี่ต้นน้อยๆนี่ อยากให้เพิ่นเฮ็ดกินเป็นอยู่ครับเกาหลีนี่คือสิ คัก โอ้ยต้นนี้ครับพุ่นน่ะ เพิ่งออกเด้ครับแต่ว่าเป็นพันธุ์ก้านแดงครับเนี่ย เต็มเลยตูมเต็มเลยครับเนี่ย ดอกหญ้าครับมาเบิ่งดอกหญ้า พุ่นงามคัก พุ่นน่ะ โอ้ย นี่ครับต้นมัน โอ้งามคันแม่นหนาๆนี่โอ้ย บ้านเป็นป่านี่สนุกถ่ายรูปอะครับนี่ คนมักสวยมักงาม โอ้ยต้นนี้ครับผม ดกสนั่นเลยบัดนี้ <laughs> พุ่นน่ะ โอ้ยบานเบิดแล้ว ทางใต้ พู้นน่ะ โอ้ยคันบ่ทันได้บานโอ้ยังอยู่ครับยังอยู่เด้อ พอได้เล็มอยู่ครับพู้นน่ะ พู้นตุ่มๆหลายอยู่ครับ โอ้ยงามแท้ว่ะ ทั้งงามทั้งเป็นแนวกินพู้นน่ะเดี๋ยวก็สิกวางเอาล่ะครับ ทำลายนิเวศเพิ่นอีกแล้ว คันผู้มองเห็นก็เป็นความสวยงามล่ะครับ คันมองบ่เห็นก็เป็นป่าซื่อๆนี่แหละครับเป็นนั่นบ่สำคัญ โอ้ยอ่อนซ้อน เทิงกินได้ ต้องมามันสุดๆครับผมเกาหลีเนี่ยนะเด้อ ต้นเดียวนี่พอเลยครับเนี่ยบ่ได้ไปหม้องใดแล้วเอาต้นนี้ล่ะครับผม <laughs> พู้นยาวไปเบิดแล้วครับไปพู้นน่ะ พู้นต้นนั้นตุ่มๆอยู่พู้นครับผมไปเบิ่งเลยครับ เดี๋ยวต้นใดแท้ครับผม <laughs> ต้นนี้แฮ่งตูม โอ้ยตูมคักต้นนี่ โอ้ เดี๋ยวครับเก็บก่อนครับจังสิขึ้นไปเก็บต้นนั่น อ้วนน้องพุ่นนึงครับ อ้วนกระดอกตุ่มๆพอดีเลยครับเนี่ย โอ้ยเดี๋ยวถุงหนึ่งพอดีแล้วครับ ยังบ่ทันเต็มอยู่ครับ เอามันคุมเลยได้มาแล้ว ขออนุญาตเก็บก่อนครับ ตะเวนก็สิวิดขอบเขาแล้วครับ ครับไปถุงบักใหญ่เลยพุ่น <laughs> คันเอาไปเตรียมของฟิตหลายก็สิ บ่ได้แช่ปลาแช่หมูเนาะครับเนาะ เอาซ้ำนี้ก็พอแล้วครับไปฟิต หลังเลิกงานจังสิออกมาหาเก็บไม้ครับมื้ออื่น ไปครับเดี๋ยวไปเบิ่งตะกร้าก่อนครับมันสิทำครับผม เป็นเลยตะกร้าบ้านเกาหลีมันเฮ็ดวิธีใดครับ ครับ นี่แหละครับตะกร้าประเทศเกาหลีครับเพิ่นจะเฮ็ดแบบนี้แหละครับ พอเสถาด ผ้ายางคลุมครับนี่ แล้วก็อัดน้ำใส่ พออิ่มตัวแล้วเพิ่นก็สิ ปล่อยออกอบไว้แล้วครับ ก็บรรยากาศที่สวยครับผม ทุ่งไร่ทุ่งนาเป็นย่อมเป็นจุดไปแล้วครับ นี่แหละครับบรรยากาศบ้านเมืองเพิ่น มีแต่ภูเขาล้อมรอบครับ นี่ครับตะกร้าเพิ่นครับแตกเขียวเหรอ งามมาแตะพูนไปพุ่นครับพุ่นน่ะ พุ่นครับ สุดไห้พุ่นมาบพุ่นครับมัน เพิ่นสิผ่าจังซี่ล่ะครับงุ้มไว้เนี่ย เพิ่นก็สิวางเป็นถาดเป็นถาดไปคือบ้านเฮาล่ะครับถาดคือกันล่ะครับ เราก็อัดน้ำใส่พอประมาณเรา ก็สิเปล่งน้ำบอกแล้วว่าครับเนี่ยทรงนี่ เนี่ยแต่เห็นเพิ่นอันงุ้มผ้าไว้จังซี่ล่ะครับอีก อันนึงเพิ่นก็สิเฮ็ดนำเฮาล่ะครับเป็นเฮาเพราะ เป็นสั้นเป็นสั้นไป นะครับก็สิได้กับห้องกับหอล่ะครับบัดนี้ พุ่นล่ะครับโรงงานอีสานบ้านท่าเสาอยู่ห้อมพุ่นล่ะครับพุ่นน่ะ มาประมาณ 7-8 โลนี่ล่ะครับ ขี่มาตลาด นี่ก็สิเป็นเฮาล่ะครับเนี่ยปลูกหยังบัวเฮาเพิ่นก็ได้ เอาครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกผู้ทุกคนเด้อครับ ก็ขอให้อยู่ดีมีแห้งร่ำร่ำรวยๆเงินทองสุผู้สุคน สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ